สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านพระมหาสมปองตาลปุตโตนำคำสอนนำธรรมะและคำอวยพรดีๆมาฝากในปีใหม่นะโยมนะเบื้องต้นก่อนเลยปีเก่าคงมีเรื่องเรื่องดีและไม่ดีหรือใครมีแต่เรื่องดีอย่างเดียวจริงหรือเปล่าเนี่ยหายใจเข้าสิเอาก๊าซอะไรเข้าไปออกซิเจนเปรียบเสมือนสารความสุขหายใจออกสิโยมหนึ่งสองสาม เอาก๊าซอะไรออกมาคาร์บอนไดออกไซด์เปรียบเสมือนความทุกข์มีไหมคนเราสุขทั้งวี่ทั้งวันหายใจเข้าอย่างเดียวเลยสุขสุข ถึงตายนะเนี่ยโยมโลภมากเกินไปมีไหมคนเราทุกข์ทั้งวี่ทั้งวันหายใจออกอย่างเดียว <laughs> นานเริ่มมืดแล้วเนี่ยตายเลยนะเนี่ยคนเราไม่มีสุขมีทุกข์อย่างเดียวหรอกเราต้องทั้งสุขทั้งทุกข์มีทั้งสมหวังมีทั้งผิดหวังมีทั้งดีมีทั้งร้ายได้ดังใจไม่ได้ดังใจอันไหนที่ไม่ดีอันไหนที่แย่ความคิดที่ไม่ดีคำพูดที่ไม่ดีการกระทำที่ไม่ดีเราก็รู้นี่อะไรดีไม่ดีทิ้งไว้ในปีเก่าเลยนี่ฝังฝังฝังโบกปูนทับเลยไม่เอาข้ามไปปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะความคิดดีๆคำพูดดีๆการกระทำดีๆเช่นแต่ก่อนนี้อิจฉาริษยาเฮ้ยตอนนี้ไม่อิจฉาริษยาแล้วเข้าใจโลกมากขึ้นแต่ก่อนโกรธง่ายเฮ้ยตอนนี้ไม่โกรธง่ายแล้วแต่ก่อนหลงง่ายตอนนี้ไม่หลงง่ายแต่ก่อนโลภง่ายเนี่ยโอ้ยขอให้ได้ไว้ก่อนคนอื่นเดือดร้อนก็ช่างเนี่ยนะไม่สนใจหรอกเราทิ้งตรงนี้ไว้ในปีเก่าปีใหม่โอ้โหคิดดีพูดดีทำดีเสียสละช่วยเหลือคนเข้าใจคนนะเริ่มตั้งแต่เดินทางเลย สิ่งของที่มีค่าที่สุดเสื้อผ้าสร้อยแหวนนาฬิกา ปีใหม่นี้ไม่มีค่าเท่ากับตัวเรา ที่กลับไปถึงบ้านด้วยความปลอดภัยนึกภาพนะโยมกำลังควงคู่ใส่เสื้อคู่ไปกินชาบูกำลังเตรียมแจ่วฮ้อนกำลังเตรียมหมูกระทะกำลังเตรียมอาหารการกินทางเหนือทางอีสานทางใต้ทางภาคกลางตะวันออกตะวันตกก็แล้วแต่ พอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บไม่ต้องถึงตายนะแค่บาดเจ็บหมดอารมณ์กินดังที่ว่ามาเลยนะ ฉะนั้น พ่อแม่สามีภรรยาลูกๆหลานๆญาติสนิทมิตรสหายไม่ต้องการของขวัญที่ล้ำค่าอย่างอื่นนักหนาหรอกอาจจะต้องการก็ได้เดี๋ยว <laughs> บางคนอยากได้เดี๋ยวอดได้ แต่ตัวเราที่ไปถึงบ้านด้วยความปลอดภัยฉะนั้นเมาไม่ขับ ง่วงไม่ขับขับไม่โทรขับไม่แชทนะไปถึงบ้านด้วยความปลอดภัยเราไปใช้เวลาที่มีอยู่บางคนสามวันห้าวันก็แล้วแต่ให้เต็มที่เต็มเวลาให้มากที่สุดทุกคนทุกท่านบางคนอาจจะเสียคุณพ่อไปมันอาตมาเอามีคุณแม่อยู่ดูแลคุณแม่ให้ดีมีเวลาให้กันแล้วอาตมานี่ก็โอ้ปีนี้ถือว่านานนะเนี่ยหกวันนะเนี่ยปกติทีมงานให้สองสามวันปีนี้นี่ให้เยอะสงสัยก็โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> ก็เลยว่างเยอะหน่อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะก็ไปให้กำลังใจโยมแม่นะไปเอากำลังใจด้วยแหละแหมไม่ได้เป็นพระอรหันต์เป็นสมมุติสงฆ์ไม่ได้เป็นอริยสงฆ์ก็เห็นแก่ตัวเหมือนกันไปเอากำลังใจมาทำงานเหนื่อยไหมครับเหนื่อยอะไรพ่อแม่เหนื่อยกว่าเรานะโยมเนาะชาวไร่ชาวนาชาวสวน ลำบากไหมโอ้ยท่านลำบากกว่าเราเราก็ไปเห็นท่าน เราก็รู้สึกว่าเราชีวิตสบายนะเห็นไหมวันนี้มาโอ้ยต้อนรับอย่างดีมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์แล้วก็ไปให้กำลังใจท่านท่านเห็นเรานะโอ้โหยิ่งลูกชายคนสุดท้องเห็นจีวรอีกโอ้โหกำลังจิตกำลังใจมาเต็มนะแล้วทุกๆท่านนั่นแหละเป็นกำลังจิตกำลังใจพ่อแม่แล้วท่านเองก็เป็นกำลังจิตกำลังใจพ่อแม่เอากำลังจิตกำลังใจมาทำงานต่อแต่ต้องขอเตือนใครที่ขับรถส่วนตัวกลับบ้านหรือจะนั่งรถทัวร์หรือแม้กระทั่งเครื่องบินก็แล้วแต่ตอนท่านกลับบ้านท่านกลับรถทัวร์รถส่วนตัวเวลากลับมาทำงานท่านก็ต้องกลับรถทัวร์รถส่วนตัวท่านอย่าไปกลับรถไถ ไถอะไรคะไถพ่อไถแม่กลับมา <laughs> ไปถึงให้ สามพัน <laughs> ตอนกลับขอหมื่นสอง สี่เท่าเลยนะเนี่ย แหมเอาข้าวสารมายังไม่พอยังเอาเงินมาอีกแหมมันช็อตใช้หมดไปแล้วแม่ แหมก็กลับรถทัวร์เหมือนเดิมสิหยอกหยอกหยอกจะให้กันได้ก็ไม่ว่ากันนะไปหนุนตักพ่อแม่ไปเติมพลังให้เต็มที่ให้มีความสุขชีวิตของเราเกิดมาเท่าไหร่เรารู้เหลือเท่าไหร่เราไม่รู้จริงๆนะน้องมาห้ามห้าคนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเหลืออีกไม่กี่ชั่วโมง น้องที่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งคนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเหลืออีกกี่ชั่วโมงแสดงความเสียใจกับคุณพ่อคุณแม่มากๆดูข่าวแล้วก็เศร้าใจอาตมาสี่สิบสองอาตมาก็ไม่รู้ว่าจะเหลืออีกเท่าไหร่อาจจะแปดสิบปีเก้าสิบปีไม่เกินร้อยปีจากนี้ไปอุ้ยทำไมพูดเยอะจังเลยคะอายุอายุตัวเองก็ต้องพูดเยอะไปก่อน <laughs> อยากอยู่นานๆอยากเห็น พระพุทธศาสนาทุกศาสนาเจริญรุ่งเรืองเป็นธรรมนำทางคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมให้กับผู้คนในโลกใบนี้ก็เลยอยากอยู่นานๆแต่เราไม่รู้จริงๆหรอกอาตมาก็ไม่รู้หรอกว่าเหลือเท่าไหร่ฉะนั้นใช้เวลาให้คุ้มค่าสร้างสรรค์เป็นประโยชน์มากที่สุดในตำแหน่งหน้าที่การงานของท่านนะโยมนะสุขสันต์วันปีใหม่มีความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านคเตสิคเตสิกิงการานาคเตสิอหังปิตังชานามิชานามิปลอดภัยปลอดภัยทุกคนทุกท่านเงินทองไหลมาณชาลิติร่ำรวยร่ำรวยเจริญพร พูดเหมือนเณรในวัดที่ใส่แว่นเนี่ยหยอดเหรียญร่ำรวยร่ำรวย
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี